ต่อภิกษุสมณเณรทั้งหลาย พระบรมศาสดารับสั่งให้เรียกท่านมา และตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอไม่สามารถจะพ้นจากกรรมที่เธอได้ทำไว้ในอดีต เธอจงทำใจให้เป็นปกติ ตั้งใจปฏิบัติธรรมเถิด ถ้าเธอไม่ยังตนให้หวั่นไหว ดุจกังสดาลที่ถูกขจัดแล้ว เธอจักเป็นผู้ถึงพระนิพพาน ความแข่งดีย่อมไม่มีแก่เธอ ท่านก็ดำรงอยู่ในโอวาทของพระบรมศาสดา ตั้งใจเจริญวิปัสสนา จนได้บรรลุพระอรหัตผล จำเดิมแต่นั้น รูปหญิงนั้นก็หายไป นี่คือเบื้องหลังกรรมเก่าของพระเถระ เพราะฉะนั้น บุญหรือบาปในอดีตของท่านก็ไม่ได้สูญหายไปไหน ความปรารถนาที่ตั้งไว้ในครั้ง สร้างบุญกับพระปัทมุตตระพุทธเจ้า ก็ยังคงอยู่ มีอยู่วันหนึ่ง มหาสุภัทธาอุบาสิกา อยู่ในเรือนแห่งตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ในอุคนคร ได้อธิษฐานอุโบสถ และอธิษฐานว่า ขอดอกไม้เหล่านี้เนี่ย จงตั้งเป็นเพดานเบื้องบนพระทศพล ด้วยสัญญานี้ ขอพระทศพล จงรับภิกษาของเรา พร้อมด้วยภิกษุ500 รูป ในวันรุ่งขึ้น แล้วก็ซัดดอกมะลิไป8 กำ ดอกมะลิได้ลอยไปแล้วตั้งเป็นเพดานณเบื้องบนของพระบรมศาสดา ในเวลาที่พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา พระบรมศาสดาทอดพระเนตรเห็นเพดานดอกมะลินั้นแล้ว ก็ทรงทราบเจตนาของเธอ จึงทรงรับนิมนต์ ในวันรุ่งขึ้น จึงตรัสกับพระอานนทเถระว่า ดูก่อนอานนท์ วันนี้ เราจะไปภิกขาจารในที่ไกล เธออย่าให้สลากแก่ภิกษุที่เป็นปุถุชน จงให้สลากแก่ภิกษุ ที่เป็นพระอริยะเท่านั้น พระเถระแจ้งความนี้แก่ภิกษุทั้งหลายว่า อาวุโสทั้งหลาย วันนี้ พระบรมศาสดา จากเสด็จภิกขาจารในที่ไกล ภิกษุที่เป็นปุถุชนอย่ารับสลาก ภิกษุที่เป็นพระอริยะเท่านั้น จงรับสลาก พระกุณฑฐานเถระ ท่านก็เหยียดมือออกไปก่อนทีเดียว โดยพูดว่า อาวุโส ท่านจงนำสลากมา พระนนท์กล่าวว่า พระบรมศาสดา ไม่ตรัสสั่งให้สลากแก่ภิกษุเช่นท่าน ตรัสสั่งให้แก่ภิกษุที่เป็นพระอริยะทั้งนั้น ดังนี้แล้วเกิดปริวิตก เลยกราบทูลพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาตรัสว่า จงให้สลากแก่ผู้ที่ขอเถิด พระเถระคิดว่าการให้สลากไม่ควรให้แก่พระกุณฑฐานะ เมื่อเป็นเช่นนั้น พระบรมศาสดาพึงห้ามไว้ ในเรื่องนี้จะรอยจากมีเหตุ จึงย้อนกลับไปด้วยคิดว่า เราจะให้สลากแก่พระ กุณฑฐานะ ก่อนที่พระอานนท์จะมาถึงเท่านั้น พระกุณฑฐานะก็เข้าฌาน จนสำเร็จอภิญญาสมาบัติ ได้ยืนอยู่ในอากาศด้วยฤทธิ์ กล่าวว่า อาวุโสอานนท์ พระบรมศาสดาทรงรู้จักเรา พระบรมศาสดาไม่ทรงห้ามภิกษุเช่นเรา ผู้จับสลากก่อน ดังนี้แล้วยื่นมือไปจับสลาก พระบรมศาสดาทรงทราบความปรารถนาของท่านในกาลก่อน ต้องการจะประกาศคุณของพระเถระ จึงตั้งท่านไว้ในตำแหน่งภิกษุ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้จับสลากก่อน พระเถระได้บรรลุอรหัตผล ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ท่านได้ ถวายกล้วยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ในอดีต ภิกษุที่เป็นปุถุชนเกิดความสงสัย พระเถระจึงเหาะขึ้นไปบนอากาศ และแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ พร้อมกับประกาศผลแห่งบุญ ที่ตนเองได้สร้างเอาไว้ในอดีต ทำให้ทุกๆคนรับทราบความเป็นจริงว่าที่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว นี้ก็เพราะเบื้องหลังในอดีต ที่สร้างบุญเอาไว้ เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นเบื้องหลังความสุขและความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต ทุกๆชีวิต ต่างก็มีฉากหลังคอยบงการอยู่ ถ้าชีวิตใครมีบุญมาก เป็นผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณงามความดี ก็จะมีบุญหนุนส่ง ความหน่วยให้เกิดประโยชน์สุข ในชีวิต ทั้งในภพนี้และภพหน้า หากเผลอไปก่อบาปอกุศลเข้า ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมาชดใช้กรรม ที่ได้ทำเอาไว้ เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว ก็ควรที่จะทำชีวิตของเรา ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล ด้วยความดีงาม ทำเบื้องหลังของชีวิตเรา ให้มีแต่บุญกุศลล้วนๆเมื่อย้อนระลึกชาติหนหลังกลับไป จะได้เกิดมหาปิติ ไม่ต้องพบเจอภาพที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น ทำชีวิตเราให้บริสุทธิ์ ด้วยการสร้างบุญกุศล สร้างบารมีกันให้เต็มที่ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหม ทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจ อากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต